สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ หัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้านะครับ หัวเกียร์หรือว่าหัวตัด นะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียก หัวใบมีดนะครับ หัวติดตั้งใบมีดของเครื่องตัดหญ้านะครับ เผื่อบางท่านสนใจนะครับ หรือว่าต้องการที่จะ ดูแลรักษาหรือว่าซ่อมเองนะครับ ไม่อยากจะเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ เพราะว่าหัวใหม่ ราคาก็ ค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันว่า หัวเกียร์ตัวนี้ จะชำรุดหรือว่า เราจะซ่อม ส่วนไหนของมันนะครับ เวลาเราใช้งาน ไประยะเวลาหนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดการชำรุดนะครับ เราก็จะได้รู้ว่า จะซ่อมยังไงนะครับผม อันนี้คือหัวเกียร์นะครับ หัวใบตัดหญ้านะครับ ก่อนที่เราจะ รู้กลไกข้างในนะครับ เราก็ต้องทำการผ่านะครับ ผ่าทางของ หัวตัดหญ้านะครับ ส่วนที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น แกน นะครับ แกนหมุนเฟืองนะครับ รับกำลังมาจากเครื่องอีกทีนึงนะครับ แกนตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ หมุนเฟืองตัวที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้เฟืองตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเฟืองตัวที่สองนะครับ แกนหมุนเฟืองตัวที่หนึ่ง ใกล้หน่อยนะ แกนหมุนเฟืองตัวที่หนึ่งนะครับ เฟืองตัวที่หนึ่งก็จะหมุนเฟืองตัวที่สองนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เฟืองตัวที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ จะหมุนตามเข็มนาฬิกา ทิศทางตามลูกศรที่ ขีดและก็เขียนไว้ให้นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกา ลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนเฟืองตัวที่สองก็คือตัวนี้ อันนี้คือเฟืองตัวที่สองนะครับ หมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนมาแบบนี้นะครับที่ ลูกศร เขียนไว้ให้นะครับ เฟืองตัวที่หนึ่งหมุนตามเข็มนาฬิกา ในทิศทางกลับกันนะครับเฟืองตัวที่สอง ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ลักษณะกลไกการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ จะซ่อมหัวเกียร์นะครับ ก็ต้องมาดูว่า ส่วนไหนที่มันชำรุดนะครับ ก็จะมีตัวแกนก็จะสวมอยู่ในเฟืองตัวที่หนึ่งนะครับแกนตัวนี้ นี่ถอดออกมาแล้วนะครับ แกนก็จะเป็นแกนที่มีฟันนะครับตัวนี้จะเป็น แกน9ฟันนะครับส่วนมากใช้งานไปนานๆตัวนี้ก็จะรูดนะครับ ถ้าเกิดรูดไม่เยอะนะครับรูด นิดหน่อยช่วงปลายนี้ก็สามารถตัดได้นะครับตัดแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ ก็จะดูในส่วนของแกนนะครับที่จะซ่อมนะครับ แกนเสร็จ ก็จะดูในส่วนของหัวเฟืองหัวเกียร์นะครับหัวเฟืองตัวนี้ก็จะถ้าเกิด จระบีน้อยหรือว่าไม่มีจระบีนะครับ การหล่อลื่นไม่ดีนะครับก็จะทำให้หัวเกียร์ตัวนี้เสียหายนะครับ หัวเกียร์รูดนะครับก็ซ่อมหรือว่าเปลี่ยนหัวเกียร์ เป็นตัวได้ ตัวที่หนึ่งรูดก็เปลี่ยนตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองรูดก็เปลี่ยนตัวที่สองนะครับ ต่อไป ถ้าหัวเกียร์ไม่พังหรือว่าไม่สึก ก็ต้องดูลูกปืนนะครับว่าลูกปืนเนี่ย ชำรุดเสียหายไหมนะครับลูกปืนตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สาม หัวเกียร์ชุดนี้มีลูกปืนสามหัวสามตัวนะครับ ก็จะมีปิ้นล็อกลูกปืนอีกทีนึงนะครับ ตัวนี้ก็มีปิ้นล็อก เนี่ยปิ้นล็อก ล็อกลูกปืนไว้นะครับ ตัวนี้ก็มีปิ้นล็อกนะครับ สองชั้นนะครับ ล็อกสองชั้น วิธีการถอดนะครับ วิธีการถอดต้องถอดหัวเกียร์ตัวที่หนึ่งก่อนนะครับถอดปิ้นออกเสร็จ ถอดปิ้นทุกตัวนะครับแล้วก็เคาะ ออกนะครับ เคาะลักษณะแบบนี้นะครับ ถอดแบบนี้นะครับเคาะจนกว่ามันจะหลุดออกมานะครับ ถอดตัวที่หนึ่งเสร็จก่อน ถึงจะสามารถถอดตัวที่สองได้นะครับตัวที่สองก็เคาะลักษณะเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวที่หนึ่งหัวเกียร์ตัวที่หนึ่ง จะยันหัวเกียร์ตัวที่สองไว้นะครับ ถ้าไม่ถอดหัวเกียร์ตัวที่หนึ่งก่อน หัวเกียร์ตัวที่สองก็ ถอดไม่ได้นะครับ วิธีการใส่กลับคืนก็สลับนะครับโดย ใส่หัวเกียร์ตัวที่สองก่อน แล้วก็ใส่หัวเกียร์ตัวที่หนึ่งกลับคืนนะครับ กลไกการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ก็ต้องใส่แน่นๆนะครับ เวลาใส่ก็ต้อง เอาแกนเข้า ลึกๆนะครับลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ลึกประมาณนี้นะครับ กลไกการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ